หลังจากที่ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พรบการจราจรทางบกฉบับที่ สิบสาม นะครับที่ออกมาบังคับใช้ให้เด็กอายุไม่เกิน หก ปี และผู้โดยสารที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรจะต้องนั่งสิ่งนี้ครับ คาร์ซีท หรือที่นั่งในรถยนต์สำหรับเด็กนะครับโดยผู้ใหญ่ห้ามนำเด็กมาอุ้มนั่งตักผู้ใดฝ่าฝืนนะครับจะมีโทษปรับถึง สองพัน บาทโดยคาดว่ากฎหมายคาร์ซีทในไทยจะมีผลบังคับใช้กันได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับประเด็นนี้นะครับก็เลยทำให้หลายคนเริ่มจะมองหาคาร์ซีทให้กับลูกหลานมากขึ้นแต่แน่นอนนะครับยังไม่ค่อยแน่ใจกันว่าเอ๊ะคาร์ซีทเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่แบบกันจะต้องเลือกยังไงให้เหมาะกับอายุของเด็กด้วยและติดตั้งยังไงล่ะครับถึงจะปลอดภัยจริงๆรายงานพิเศษของ beartai Originals คลิปนี้จะสรุปให้ฟังว่าคาร์ซีทนั้นสำคัญอย่างไรและเลือกแบบไหนให้ปลอดภัยที่สุด คาร์ซีทหรือที่นั่งเสริมในรถยนต์ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อใช้สำหรับเด็กๆนะครับเพราะว่าเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์เนี่ยเอาจริงๆนะครับการจัดตำแหน่งเนี่ยไม่ได้ถูกทำให้เหมาะสมกับสรีระของเด็กนักและก็ไม่รองรับแรงกระแทกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับแอร์แบ็กที่อยู่บนรถยนต์ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ออกแบบมาสำหรับการปกป้องกระดูกสันหลังคอนะครับแล้วก็ศีรษะของผู้ใหญ่ที่พัฒนาการโตเต็มวัยแล้วก็เลยทำให้เด็กๆที่เขามีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเวลาเข้ามานั่งเบาะหน้าด้านข้างคนขับเนี่ยเมื่อถุงลมนิรภัยมันทำงานนะครับก็อาจจะเกิดการกระแทกอย่างรุนแรงต่อตัวเด็กหรือต่อคาร์ซีทได้ด้วยเหตุนี้แหละครับก็เลยทำให้การใช้คาร์ซีทเนี่ยจะเหมาะสมกับเด็กมากกว่าเพราะด้วยระบบการล็อกและสรีระที่เข้ากันทำให้เกิดความปลอดภัยมากกว่าการใช้เข็มขัดนิรภัยแบบปัจจุบันทั่วไปครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างดีกว่าราคาของคาร์ซีทที่วางขายในไทยนะครับเราสำรวจตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์เนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันแต่แพงเป็นหลักหมื่นก็มีเหมือนกันนะครับหลายคนก็เลยมีการตั้งคำถามเลยว่าทำไมราคามันต่างกันขนาดนี้จุดประสงค์ในการเลือกซื้อคาร์ซีทนี่ก็คือการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กถูกไหมครับตรงนี้คุณจะต้องเช็คส่วนประกอบสำคัญของจุดต่างๆว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าอุปกรณ์สำคัญที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเข็มขัดนิรภัยนะครับเป็นเข็มขัดนิรภัยที่อยู่ในคาร์ซีทอีกทีเพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุเข็มขัดนิรภัยนี้ก็จะช่วยประคองนะครับให้เด็กเนี่ยไม่หลุดออกไปนอกตัวเบาะที่นั่งทำให้ร่างกายนี้ไม่ไม่ไปกระแทกกับส่วนต่างๆที่อยู่ในตัวรถนั่นเองคาร์ซีทบางยี่ห้อนะครับอย่างที่เคยเห็นของเกาหลีอันนี้เขาจะใช้ หัวเข็มขัดซาเบลเป็นหัวเข็มขัดจากอิตาลีเลยก็คือถูกนิยมใช้ในการผลิตหัวเข็มขัดให้กับรถแข่งนะครับมาอยู่ในคาร์ซีทของเด็กด้วยแน่นอนแหละครับว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งความแน่นหนาเด็กเนี่ยเขาจะแกะออกเองไม่ได้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นครับอีกสิ่งหนึ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญรองลงมานั่นก็คือส่วนป้องกันรอบศีรษะนะครับเพราะว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุส่วนนี้เนี่ยจะรองรับแรงเขย่าแรงกระแทกที่เกิดขึ้นก็ทำให้ศีรษะแล้วก็ลำคอของน้องเนี่ยไม่เกิดการบาดเจ็บครับ นอกจากการเลือกซื้อสินค้าที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยแล้วคุณพ่อคุณแม่ครับคุณจำเป็นจะต้องติดตั้งคาร์ซีทให้ถูกต้องวิธีด้วยนะครับตรงนี้สำคัญมากแน่นอนนะครับคาร์ซีทที่เรากำลังพูดกันอยู่นี้ติดตั้งที่เบาะไหนครับติ๊กตอกติ๊กตอกเบาะหลังนะครับห้ามติดตั้งคาร์ซีทที่เบาะข้างคนขับเด็ดขาดนะครับเพื่อจะหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากถุงลมนิรภัยกระแทกโดยคาร์ซีทที่เป็นชนิดแบบหันหน้าเข้าเบาะนะครับเรียกง่ายๆก็คือให้เด็กเนี่ยนั่งหันหลังไปเป็นคาร์ซีทที่ถือว่าปลอดภัยที่สุดเพราะว่าออกแบบมาสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบนะครับเนื่องจากเวลาที่เขานั่งหันหน้าออกคือมองหน้าไปกับผู้ใหญ่เนี่ยเวลาที่เกิดแรงกระแทกแรงๆนะครับคอเด็กนี่จะถูกกระชากนะครับแน่นอนแหละการกระชากไปข้างหน้าแล้วก็ถูกกระชากกลับอย่างเร็วไปข้างหลังเนี่ยส่งผลให้คอของน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้เนื่องจากกระดูกต้นคอของเขาเนี่ยยังอ่อนอยู่แต่ถ้าเด็กเติบโตขึ้นอายุครบหนึ่งขวบไปแล้วต้นคอนะครับก็จะมีความแข็งแรงขึ้นปลอดภัยขึ้นฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะใช้คาร์ซีทที่หันหน้ามองวิวไปกับผู้ปกครองได้ <laughs> ทั้งนี้ถ้าใครไม่ได้อยากซื้อคาร์ซีทหลายครั้งนะครับก็ลองเลือกคาร์ซีทชนิดที่สามารถหันได้ทั้งหน้าและหันได้ทั้งหลังจะได้ซื้อครั้งเดียวครับ ทีนี้มาดูกันชัดๆนะครับว่าคาร์ซีทที่จำหน่ายในท้องตลาดมีทั้งหมดกี่ประเภทบ้าง เริ่มต้นกันจากคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนก่อนเลยเด็กทารกแรกเกิดจนถึงหกเดือนก็ใช้คาร์ซีทได้นะครับแต่เขาต้องมีน้ำหนักตัวเนี่ยไม่เกินเก้ากิโลกรัมแล้วก็สูงไม่เกินหกสิบหกเซนติเมตรนะครับโดยคาร์ซีทประเภทนี้ก็จะติดตั้งแบบหันหน้าเข้าหาเบาะก็คือหันหลังไปนั่นเองถัดมานะครับก็จะเป็นคาร์ซีทสำหรับเด็กเล็กคาร์ซีทประเภทนี้นี่ก็ยังคงหันหน้าเข้าเบาะเหมือนกับประเภทของเด็กอ่อนจะเหมาะกับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับอายุหกเดือนจนถึงหนึ่งขวบโดยเด็กเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักตัวเนี่ยไม่เกิน สิบสามจุดหก กิโลกรัมส่วนความสูงของเด็กนั้นเมื่อนั่งในคาร์ซีทแล้วศีรษะของเด็กเนี่ยจะต้องห่างจากขอบเบาะด้านบนเนี่ยไม่ต่ำกว่าหนึ่งนิ้วนะครับ จากนั้นครับเมื่อเด็กโตขึ้นเกินหนึ่งขวบขึ้นไปสามารถจะเปลี่ยนเป็นคาร์ซีทแบบนั่งหันหน้ามองกระจกได้แล้วนี่อันนี้จะเหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หนึ่งขวบใช้ยาวกันไปถึงประมาณเจ็ดขวบเลยโดยเด็กเนี่ยจะต้องมีน้ำหนักตัวไม่เกิน สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมครับสุดท้ายก็คือคาร์ซีทแบบเบาะเสริมหรือว่าแบบ booster นะครับเป็นเบาะเสริมแล้วก็มีพนักพิงหลังนะครับเพื่อจะช่วยยกตัวขึ้นมาจนสามารถคาดเข็มขัดนิรภัยของรถยนต์ได้โอ้ คาร์ซีทชนิดนี้นะครับจะเหมาะเลยกับเด็กที่เริ่มโตอายุสัก แปดถึงสิบสอง ปีนะครับน้องอาจจะยังมีน้ำหนักตัวไม่เกิน ยี่สิบแปด กิโลกรัมแล้วก็สูงไม่เกินสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตรคาร์ซีทชนิดนี้เป็นแบบสุดท้ายนะครับที่เด็กจะใช้ได้ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่แหละครับว่าจะอยากให้ลูกใช้คาร์ซีทต่อไปหรือไม่เพราะว่ากฎหมายเนี่ยบังคับไว้ที่ หก ปีนะครับตรงนี้ก็ขอให้ดูสรีระและก็ส่วนสูงของลูกดีกว่าว่าโตพอที่จะสามารถคาดเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์ได้เองหรือยัง แต่ทั้งนี้การแบ่งประเภทของคาร์ซีทก็ไม่ได้ตายตัวนะครับจะขึ้นอยู่กับการออกแบบผลิตภัณฑ์ของแต่ละแบรนด์บางแบรนด์นี่ก็ทำดีอายุก็ใช้ได้ยาวๆเลยตรงนี้ต้องเช็คข้อมูลผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อนะครับว่าเหมาะกับเด็กอายุกี่ขวบปีถึงกี่ขวบปีนั่นเอง นอกจากการเลือกคาร์ซีทที่เหมาะสมกับเด็กๆแล้วอย่างที่แบไต๋แนะนำกันไปนะครับแต่ว่าระบบติดตั้งคาร์ซีทก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับอย่างระบบ ISOFIX อันนี้ย่อมาจาก International Standard Organization Fix โอ้เขาตั้งเป็นองค์กรขึ้นมาเลยนะครับอันนี้ถือเป็นตัวช่วยที่ทำให้คาร์ซีทเนี่ยถูกยึดติดเข้ากับเบาะรถยนต์ได้อย่างพอดีเป๊ะแล้วก็ปลอดภัยโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มขัดนิรภัยช่วยนี่ในปัจจุบันนะครับ ISOFIX นี่ถือเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกนะครับแม้ว่าจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปในแต่ละภูมิภาคอย่างในอเมริกานี่เขาจะเรียก ISOFIX ว่า Latch นะส่วนในแคนาดาซึ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยเรียกว่า CanFix เอ้าไม่ตกลงกันซะหน่อยเหรอจะได้เรียกชื่อเดียวกันแต่ทั้งนี้นะครับก่อนจะซื้อคาร์ซีทที่มีระบบ ISOFIX คุณจะต้องเช็ครถยนต์ของคุณก่อนนะครับว่ารองรับการติดตั้งระบบนี้ได้หรือไม่ส่วนใหญ่นะครับรถยนต์ทุกคันเลยที่ออกมาหลังเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ จะถูกบังคับเลยว่าให้มี ISOFIX ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้นะครับอย่าลืมเช็คค่ามาตรฐานความปลอดภัยด้วยจำเป็นนะครับต้องมีป้ายรับรองมาตรฐานที่เขียนว่า อี ซี อี อาร์ สี่สิบสี่ สแลช ศูนย์สี่ นี่เป็นมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลที่ติดตั้งไว้กับโครงของคาร์ซีทประกาศให้ทราบโดยทั่วกันครับ อีกจุดหนึ่งที่คุณควรจะใส่ใจเป็นพิเศษนะครับก็คือเรื่องเนื้อผ้าที่นำมาผลิตเบาะนั่ง น่าคิดเหมือนกันนะควรจะให้ความเย็นสบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าได้ชนิดที่ทำจากผ้าฝ้ายออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีมากเลยเพราะว่าผิวเด็กบอบบางครับถ้าเกิดนั่งไปนานๆก็อาจจะมีเหงื่ออับชื้นทำให้เกิดภูมิแพ้ที่ผิวหนังได้และที่สำคัญครับเบาะนั่งต้องสามารถถอดผ้าคลุมออกไปซักทำความสะอาดได้ด้วยครับสุดท้ายนอกจากคุณภาพแล้วอย่าลืมเช็คเรื่องบริการหลังการขายที่ควรจะได้นี่ควรจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำวิธีการติดตั้งและก็คอยให้บริการตลอดระยะเวลาการใช้งานตามช่วงอายุของลูกเรานะครับบางแบรนด์นี่น่ารักครับถึงขั้นมีบริการเปลี่ยนคาร์ซีทตัวใหม่ให้หากเกิดอุบัติเหตุรุนแรงในรถแล้วคาร์ซีทได้รับความเสียหายก็ถือว่าประกันภัยให้ด้วยตรงนี้เป็นเงื่อนไขที่ควรจะพิจารณาก่อนตัดสินใจเลือกซื้อคาร์ซีท ในประเทศแถบตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกายุโรปและก็อังกฤษนะครับเขามีกฎหมายบังคับใช้คาร์ซีทกันมานานมากแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โอ้โห สี่สิบ ปีมาแล้วเพิ่งจะมาถึงไทยเราแต่ก็พบนะครับว่าอัตราตลอด สี่สิบ ปีมานี้เนี่ยไปลดการเสียชีวิตของเด็กตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ ปีได้มากถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และหากเด็กอายุมากกว่า ห้า ปีก็ลดไปได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ประเทศไทยของเราจะมีกฎหมายคาร์ซีทเพื่อจะลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุแล้วก็ลดการเสียชีวิตในเด็กได้สักที แต่กฎหมายคาร์ซีทนั้นก็คล้ายๆกับกฎหมายหมวกกันน็อกนั่นแหละครับเป็นกฎหมายที่ออกมาบังคับใช้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและก็ครอบครัวของเราเองเป็นสำคัญไม่ใช่ว่ามีไว้เพื่อจะกันตำรวจหรือว่ากลัวโดนปรับนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับรัฐบาลเองก็ต้องไม่ลืมนะครับในการจะปรับลดภาษีนำเข้าลดราคาสินค้าประเภทคาร์ซีทนะครับออกมาตรการในการช่วยเหลือสนับสนุนในการซื้อหรือแม้กระทั่งตรึงราคาไว้เนื่องจากเมื่อเป็นกฎหมายก็แปลว่าเป็นสินค้าจำเป็นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้ครับเพราะว่าเด็กหนึ่งคนนั้นไม่ใช่ว่าคาร์ซีททุกประเภทจะใช้ได้กับทุกช่วงวัยของตัวเด็กนะครับคนที่มีลูกหลานหลายคนก็ต้องใช้หลายอันแน่นอนแล้วว่ามีค่าใช้จ่ายที่งอกขึ้นมาไม่น้อยเลยทีเดียวคนเป็นพ่ออย่างผมรู้ดีครับ คุณผู้ชมครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ